เมื่อกี้เราก็เลยลอง วางไปหนึ่งก้อน สลับขั้วกันนะ เดี๋ยวจะมาลองให้ดู เราเอา เราเอาผักดีกว่านะผัก ดูดผัก นะ ผักนะนี่ก้อนนี้เนี่ยก้อนนี้นะผัก ดูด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 เลยยังไม่ติดกาวนะ ไอ้พวกเนี้ยติดกาวไว้หมดแล้ว เนี่ยติดกาวไว้หมดแล้ว นี่มันจะผักผักเห็นไหม ผัก ผัก เนี่ยผัก ผัก ผักนะ ไอ้ก้อนเมื่อกี้เนี่ยมันจะดูดนี่มันจะดูดใช่ไหมมันจะดูดใช่ไหม ดูดไอ้นี่มันจะผลักเห็นไหม เราจับมาเลยเนี่ย จับก้อนใหม่มา เราก็ลองเทสดูนะ ดูดนะดูแล้วไม่เอานะ เมื่อกี้เราผลักใช่ไหม ผลักผลักเนี่ยผลักใช่ไหม ไอ้ก้อนนี้มันจะดูดนะไอ้ก้อนที่เราติดใหม่ไปเนี่ยมันจะดูดนะ ไอ้ก้อนที่เราติดใหม่ไปเนี่ยเรายังไม่ได้หยอดกาวนะ มันจะดูดไอ้ไอ้พวกเนี้ยผลักหมดเลยไอ้พวกที่มันมัน ติดไปก่อนเนี่ย เราเราเอาฝั่งผลักไงนี่ไอ้ก้อนเนี้ย ก้อนนี้เราจะเอาดูดนะเนี่ยมันจะดูดเห็นไหม เนี่ยมันจะดูดนะ อ่าดูดเราก็วางไปเลย วางอย่างนี้นะ วางทั้งอื่นเราก็ได้ เพราะมันอยู่ใกล้กันมันอาจจะมีปัญหา อืมเราวางไอ้ที่มันไม่ วางค่อยๆเลื่อนเข้ามา อืม เราก็ดูระยะให้มันเท่าๆกันนะ จับไปก่อน คอยมันตรงกัน อย่าลืมเคาะข้างบนด้วย ในตอนเราหยอดกาวเราก็มาจัดดูอีกทีว่ามันเท่ากันไหม นะเราก็วางไปก่อนเลยเนี่ย ช่องวงช่องว่างมันเราไม่ต้องมาสนใจมันหรอก เพราะเราเอาตามสเตเตอร์นี่ นี่ช่องที่เราบอกไว้ก่อนหน้านี้ เราไม่ต้องเอาเต็มหรอก นะไม่ต้องเอาเต็มสเตเตอร์ เนี่ย เราก็ครึ่งเดียวก็พอแล้ว มันก็ได้อยู่ประมาณนี้ ไอ้ที่มันช่องว่างหน่อยก็ไม่เป็นไรช่างมัน เราก็ประหยัดแม่เหล็กไปไง ใช่ไหม แต่ลองเราใส่หมดเนี่ยเราจะ งบประมาณเรา มันจะบานปลายอยู่นะ นะเราวางนี่ไปก่อนนะ โอเคเราก็วางช่องอื่นไปก่อน มันก็เหมือนกันแหละจะวางช่องไหนก็ได้ มันก็จับมาอีก จับมาอีก หกก้อนเหมือนเดิม แล้วก็ดูเลยจับดู มันดูแล้วมันผลักเนี่ยเนี่ยมันผลักนะก้อนนี้นะ เนี่ย ก้อนอื่นก็ได้ เนี่ยผลักนะผลักนะ ที่เราวางไปใหม่นี่ผลักเราไม่เอา นี่ผลักเราไม่เอาผลักเราไม่เอานี่เราดูดนี่กลับกลับฝั่งไหนก็ได้นี่มันจะดูดเห็นไหม นี่ดูดปั๊บเราก็วางเอาไปเลย จับดีๆจับให้มันมั่นคง จับไม่ดีมือท่านอาจบาดเจ็บก็ได้เอ้ย จับไปไปค่อยเลื่อนไป เห็นไหม ไอ้แม่เหล็กนี่นะ เวลามันเข้าที่ปกตินะ มันจะอยู่นิ่งๆของมันอ่ะมันมันจะไม่ดุกดิกไปไหนถ้าเราไม่ขยับเขยื้อนมันนะสมมติเราเข้ามาในร่องเนี้ย เนี่ยเราก็เคาะให้มันเข้าที่เข้าทางสักหน่อยนะ มันก็อยู่ของมันนิ่งๆอ่ะมันมันมันก็ไม่ไปไหนนะ เออเราก็ดูเอา อย่าลืมเคาะนี่ให้แน่นๆนะ มันจะได้ตามวงกลม ไอ้เทปก่อนนั้น ไม่ยอมเข้าวงกลมเลย เราก็ไปจัดให้มันตรงๆหน่อยนะ เทปก่อนนี้เราไปเจียออกเส้นหน่อยหนึ่ง มีก้อนหนึ่งเหลี่ยมขึ้นมาเยอะเลย เนี่ยเราก็ดูเลย มันจะเท่ากันหน่อยช่วงนี้มันกลางคืนเราก็อาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยววันเราก็มาจัดดูอีกทีนะ เราก็เล็งให้มันตรงๆนะ อย่าไปเชื่อไอ้ฝรั่งมัน เออ มันก็วางฝั่งไหนได้เหมือนกันนะ ก็วางตามตั้งมาละ เออเดี๋ยวว่างจะเอาตามตั้งให้ดูมั่ง นะ เชื่อไม่ได้หรอกพวกคาน เราต้องมาทำเองมันถึงจะรู้ อืมแหมระวังแต่ตามแบรนด์ตามแบรนด์ เออ มันไม่จำเป็นหรอก ตามแบรนด์ใครจะไปกึง ให้ไอ้ฝั่งนี้มันเรียบๆอ่ะ นะตามร่องเนี่ยที่มันจะวางให้มันเรียบอ่ะ วางตามกลมมันก็ได้ นะ หาจับไม่อีกไม่เล็กอ่ะ
ผ่านไปเรียบร้อยนะคะ เหงื่อแตกซิกเลยทีเดียว <laughs> จริงๆต้องบอกว่าอากาศแบบนี้นะคะ ถึงแม้ห้องส่งเราเนี่ยจริงๆนั่งไปนานๆแล้วก็อากาศหนาวเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดได้มาออกกำลังกายมาแดนกันแบบนี้นะคะ
หนาวนี่ฝนตกเลยตอนนี้
ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามานะคะ
แต่กำลังฝนตกวันนี้ที่อะไร
วันนี้มีทั้งยายน้องไว้
ตกวันที่อีกแล้ว
คุณวรรณาผลเจริญนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกเต้นกันแบบกระจัดกระจายไม่หยุดเลยนะคะ แล้วก็พี่หนุ่มคนเดิมๆด้วยนะคะ ยังมีอีกหลายท่านเลย เอ่ยชื่อไม่ทันนะคะ แล้วก็มีคุณอนันต์ด้วยที่เข้ามาค่ะ
คุณนันท์ชื่อผม
สามเพลงนะคะเริ่มจากน้องกล้วยคลองหอยขมอยากมีสามีแล้วแอนตราแสงทองหัวไผ่
นะก้อนนี้มันจะผลักนะนี่นี่นี่ก้อนนี้นะ นี่ก้อนนี้นะ
แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยลำยองลายหินห่าวเอาผัวไปเทิร์นนะคะโอ้สะใจ
เดี๋ยวเราหมุนมาก้อนนี้มันผลักไหม อ้าวจะไปไหนอ่ะ
สาวๆน่าดูเลยนะคะช่วงนี้
นี่ผลักนะผลักนะ
มาเพิ่มเติมนะคะข่าวคราวดีๆ
นี่เราจับก้อนใหม่มานะนี่กล้องเรามันเห็นหรือเปล่าวันนี้
ที่นำมาฝากแฟนๆรายการค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
นะ จับก้อนใหม่มานะนี่นี่หน้าเดิมนะหน้าเดิมนี่นี่
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานปปช
นี่ นี่ผลักนะ
ได้ประกาศผลคะแนน
นี่ดูดดูด
การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส
นี่ดูดดูดดูด
ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ
ผลักนี่ผลักก้อนนี้นะ
ไอ ทีเอประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ
เออเนี่ยเนี่ยไกลผลักนะนี่
โดยกฟผ.นั้นได้
เราเอาก้อนผลักหลบไปก่อนนี่
เก้าสิบสามจุดสองเก้าคะแนนสูงเป็นอันดับหนึ่ง ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพลังงาน
มันก็ใส่เข้าไปค่อยวาง
ส่วนอันดับสองนะคะ เป็นของสำนักงานปลัดกระทรวงพลังงานและอันดับสาม
ไม่ดีมือท่านอาจจะมีปัญหาได้ก็ได้
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สำหรับผลคะแนนการประเมินไอทีเอของกฟผ.นั้นจัดอยู่ในอันดับสิบ
พอเวลามันเข้าล็อกไปมันมันก็จะอยู่นิ่งของมันเลยแหละมันไม่ไปไหนหรอกมันไม่ดูดกันหรอก
ของหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจของประเทศค่ะ
มันดูดที่ตอนที่แรกๆไอ้ตอนที่
สำหรับความสำเร็จของกฟผ.ในครั้งนี้นะคะก็มาจากการกำหนดนโยบายที่ชัดเจนบริหารงานอย่างมีธรรมาภิบาลเปิดเผยโปร่งใส
เราจะดันมันเข้าไปแค่นั้นแหละ นะแล้วก็ค่อยๆเคาะมันเข้าไป จะมีช่องว่างอยู่นะ
ตรวจสอบได้และต่อต้านการทุจริตโดยกฟผ.นั้นได้คะแนนเต็มร้อยคะแนนในตัวชี้วัดการประเมินหัวข้อการเปิดเผยข้อมูลและการป้องกันการทุจริต
เคาะให้มันนิ่งหมดเลย เคาะหลายรอบหลายก้อนก่อนนะเคาะหลายรอบนะยังไม่นิ่งนะ
ทั้งนี้การประเมินไอ ทีเอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะก็มี
เออ
หน่วยงานภาครัฐและองค์กรส่วนส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมการประเมินทั้งสิ้นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า
นี่เคาะเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็มาหยอดกาว
หน่วยงาน เพื่อให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาด้านคุณธรรม
จากนั้นเราก็จะไปหล่อเรซินนะ
และโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะคะ โดยทั้งนี้ค่ะก็มีตัวชี้วัดการประเมินทั้งสิ้นสิบ
เรซินเราก็หล่อตามเดิมของเราเนี่ยที่เราเคยทำมา
ตัวชี้วัด ซึ่งประกอบไปด้วยการปฏิบัติหน้าที่การใช้งบประมา
นะ
การใช้อำนาจการใช้ทรัพย์สินของราชการ
เราไม่จำเป็นต้องวางตามบงตามแบนหรอก
การแก้ไขปัญหาการทุจริตคุณภาพการดำเนินงานประสิทธิภาพการสื่อสารการปรับปรุงระบบการทำงาน
เชื่อฝรั่งไม่ได้หรอกฝรั่ง มีฝรั่งบางคนมันก็วางตามแบน
การเปิดเผยข้อมูล และการป้องกันการทุจริตค่ะ
เคย เอาไปให้ดูตั้งหลายเทปแล้ว
ก็เลยนำมาฝากกันนะคะว่าข่าวคราวดีๆแบบนี้กสคว้าอันดับหนึ่งการประเมินคุณภาพความ
สองนิ้วคูณ คูณนิ้วด้วยคูณสิบเซนด้วย
ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพลังงานจาก
เออลองไปหาดูกันเด้อ
ปปชนั่นเองค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อกับเพลงเพราะๆค่ะ
มีวางตามแบนน่ะ แต่ไม่เหล็ก แต่สเตเตอร์
โดยรวิตาปัญญา
เราหาดูแล้วไม่ยอมบอก เดี๋ยวเราก็หากันต่อไป หาจนเจอเลยมันอยู่ในนั้นแหละ มันหนีไปไหนไม่ได้หรอก อ่าอ่าอ่าดูอีกที ผักนะผักนะก้อนนี้นะ ผัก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 นี่กดไม่ลงนะ ผักนี่ผักนะแล้วมาดูก้อนนี้เนี่ยก้อนนี้อยู่ในมือนี่ เราเอาที่มันดูดดูดดูดนี่เห็นไหม ดูด กล้องมันเห็นว่าเนี่ยฮะโอ้โหกล้องเราเนี่ยก็แย่จังเลยเว้ย อืมเอาก้อนที่มันดูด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 นี่ไหมแล้วก็วางเข้าไป นี่วางเข้าไปค่อยๆวาง อืม ค่อยๆวางค่อยๆวางมันจะดูดฝั่งใดฝั่งหนึ่งละ
สำหรับว่านอกจากเรื่องดนตรีก็เรื่องกินนี่แหละที่ต้องเอาให้สุด สุดจากประหลัดยังบอกอร่อยต้องแกงไทยฝีมือว่านชามนี้พริกแกงไม่ต้องเตรียมแล้วพริกแพลงนิดหน่อยด้วยน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยที่อัดแน่นไปด้วยสุดยอดวัตถุดิบชั้นดี
อ่า อย่าให้เสียเทปก้อนนี้อย่าให้เสียเทปนะ
แค่เทน้ำแกงเติมเนื้อสัตว์และผักที่ชอบ จะเขียวหวานมัสมั่นต้มยำกุ้งใครทำก็อร่อย
แม่เหล็กมันไม่มีอะไรหรอกถ้าเข้าทิศทางมันตามช่องตามทางของมันนะ
พร้อมปรุงรอยไทยแบบ
มันจะนิ่งมากๆเลยนะ มันก็ไม่มีอะไร นี่เราเคาะเนี่ยบางทีเราเคาะ ไปมันจะดังแก๊กนะ แก๊กแสดงว่า ยังไม่สนิทนะนี่เราเคาะไปสนิทเลย อันที่ติดไปก่อนเนี่ย เคาะอยู่ตั้งหลายวันนะ เนี่ยตั้งแต่ วันนั้นมาวันนี้เคาะไปบางทีมันก็ดังก็แก๊ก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 ก็แสดงว่ายังไม่สนิทนะ นี่ต้องเคาะไปเรื่อยๆนะ บางทีเราก็ ทำไปมันอาจจะขยับเขยื้อนไปก็ได้ทีก็ไม่ตรงอ่ะไม่ตรงอย่างเงี้ยไม่ตรงตามแนวอ่ะ เราก็มานั่งเคาะนั่งทำมันอีกตั้งนาน กว่าจะได้ ไม่ใช่ทำเสร็จหยอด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  นะไม่ได้ นี่จะต้องมาเคาะอีกนะเนี่ย เนี่ยติดไปก่อนเดี๋ยวเขามาเคาะทีหลัง เดี๋ยวก้อนสุดท้ายนะ
แซ่บไหมแซ่บสุดซีดจี๊ดทุกจานแซ่บไหมล่ะ
ก้อนท้ายนะ
ดีใจอะไรนักหนา
ผักนะผักนะก้อนนี้นะ
ภูเขาสัมผัส
ผักนะเนี่ยผักผัก
ไม่รอแล้วจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
นี่ผักผักผักกดไม่ลงนะ นี่มานี่เลยนี่ดูดดูดดูดเห็นไหม ดูดดูดนี่เราวางไปเลย นะค่อยๆวาง ก้อนสุดท้ายเลยล่ะต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางให้มันมั่นคงนะ ค่อยๆเลื่อนเข้าไปนี่ พอเลื่อนไปมันนิ่งแล้วมันก็โอเค มันก็ไม่มีอะไร ไม่เหล็กมันไม่มีอะไรแต่เข้ารูปเข้าร่างมันแล้วมันก็ไม่มีอะไรเราเคาะไป เคาะให้มันแนบ อืม ไหนไม่ตรงเราก็ขยับมันหน่อย เคาะไปเรื่อยๆจะสูงต่ำเราก็เคาะไปจนกว่ามันจะได้ แต่ตอนหยอดกาวเราไม่บอกนะ ก็หยอดไปตามนี้แหละตะแคงตะแคงแล้วก็หยอดไปกาวกาวสองหน้าเรานี่แหละเอ้ยไม่ใช่กาวสองหน้า กาวอะไรวะกาวตาช้าง กาวตาช้าง ที่มาเมื่อกี้นี่สดๆร้อนๆเนี่ยเคาะไปเรื่อยเคาะจนกว่ามันจะนิ่ง มันเลยหน่อยเราก็เคาะกลับไปหน่อยไม่เหล็กมันวางกันมันอาจจะไม่เท่ากันเห็นไหม
ติดตาม YouTube Channel ลูกทุ่งมหานครเพียงค้นหาคำว่า แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็มเก้าสิบห้า
เรารู้ว่าแน่ใจถ้ามันนิ่งแล้วก็เราก็ปล่อย
กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดภาพกิจกรรม
นะเราก็มาเช็คดูตามแนวนี้
ยังอยู่กับแหม่มรวิตามหานคร
นะ ว่ามันตรงไหม
เดี๋ยวเราจะดูแลกันต่อไปจนถึงสี่ทุ่มเลยว่าแต่ว่า
ตามที่ ขดลงขดลวดที่เราวางไว้แบบตั้งแต่แรก
ยังนะคะในสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงบอกเลยนะคะว่า
ไอ้นี่วางไอ้นี่ใส่กาวไปแล้ว
จัดตกเย็นมา
ใส่กาวแล้วจะเคาะทำไมล่ะ
แต่อาจจะตกไม่ทั่วฟ้าแล้ววันนี้จุดไหนที่มีฝนลงมาแล้วบ้างนะคะบอกแหม่มรวิตามาด้วยก็ได้นะคะใครที่เข้ามาติดตามรับชมกันในตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
โธ่ นะเราก็มาเช็คดูว่ามันตรงไหม เราก็หมุนไปเรื่อยหมุนดูเรื่อยมันตรงหรือไม่ตรงไม่ตรงเราก็เคาะให้มันตรงๆหน่อย
เรายังคงมีเพลงเพราะๆมาฝากกันค่ะปิดท้ายกับเพื่อชีวิตที่ติดหัวใจกันเลยในชั่วโมงนี้ลูกทุ่งพาเลทเพลงฮิตอย่าลืมนะคะวันนี้โทรมาได้เลยนะคะน้องแบงค์ศิวกรรอรับทุกสายเลยที่ศูนย์สอง
นะ เนี่ยวางไม่เหล็กง่ายๆนะ ไม่ยากเดี๋ยวจากนั้นเราก็ไปหยอดกาว ก่อนหยอดกาวเราก็เคาะดูอีกทีนี่ตามร่องนี้มันยังไม่ตรงกันเห็นไหม
สองสี่แปดหนึ่งสามหกหกค่ะ
นี่มันอาจจะห่างนิดๆนึงเนี่ย เคาะไปหน่อย เราจะไม่แน่ใจว่าไอ้ ก้อนนี้หยอดกาวแล้วมั้ง นะ ก็ก้อนโน้นกลับมาสักนิดนึงก็ได้ เออเพ้อลำพัน เพ้อไปเรื่อยเปื่อย นะ เนี่ย แค่นี้ก็ได้จากนั้นเราก็ เอาไปหล่อเรซินนะในหล่อเรซินเราก็จะบอกอีกที เทปนี้จะต่อกันยาวหน่อยนะ ต่อตามเทปนั้นไปอ่ะ นะ เฮ้ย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 ข้างล่างมาติดเลย ตายหาแล้วงานเข้าแล้ว เออ โอเค เอาตัวที่มันไม่ ต้องการออกไปก่อนนะ เนี่ยเห็นไหม จากนั้นเราก็เดี๋ยว เราก็ไปหล่อเรซิน เราก็ดูระยะให้มันเท่าๆกันในที่มัน เนี่ยระยะนี้เนี่ย อาจจะห่างเราเราก็มาเคาะใหม่ แล้วก็หยอดกาวเข้าไปอันไหนไม่สนิทนี่ก็ต้องตอกเข้าไปนะ ไอ้ที่มันหยอดกาวไปแล้วเราไม่ต้องไปตอกก็ตอกไปเลยรอบแรกแล้ว เห็นไหมเออตอกผิดแล้วเนี่ย เคาะไปเรื่อยเคาะจนกว่ามันจะแนบอ่ะ ที่ยังไม่หยอดกาว ที่มันอาจจะเอียง แต่มันแน่นแล้วแหละดูอันนี้มาเคาะมาหลายวันเลยของเดิมมัน โอ้เทปนี้โหเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมถ้าเราไม่ดูเมื่อกี้เห็นไหม หลบไป ไกลเลยเห็นไหม นี่เราไม่ดูไม่ได้เลยนะ เอ้ย งานเข้างานเข้าละงานเข้าละ งานเข้าละ เนี่ยมันยังแก๊กๆอยู่เลยเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหม นี่ต้องเอาขึ้นเลยล่ะ เพราะว่า เพราะว่าเรายังไม่หยอดกาวมันยิ่งเคาะมันยิ่งขยับใหญ่เลยพวกนี้ นะ เนี่ยก็ดูเอา พอเสร็จแล้วก็หยอดกาวไป ไอ้ตลอดเรซินเราก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่า วิธีการเป็นยังไง นะโอเคนะ เดี๋ยวลอง อ่าเดี๋ยววัดวัดนี้ให้ดูสักหน่อยได้ไหม เตเตอร์กับ อันนี้เราไปก่อนเดี๋ยวมันดูดกันอีก ไกลกันไม่ได้นะ มันก็ถูกกัน ว่ามันได้เท่าไหร่เอาคร่าวๆนะ เก้าเก้า เก้าเก้าเก้าเซน เกือบสิบเซนน่ะขาดอยู่สองมิลยังไงเนี่ยเราวัดตัวนี้ดูนะ เก้าหกนะ เก้าหกลดไปเท่าไหร่ เกือบสี่ สี่มิล เก้าสิบจุดหกนะ นี่ตัวนี้มัน เมื่อกี้เก้าสิบไปเลย ทำไมพี่ เก้าหก เก้าหกเซนนะ เก้าสิบจุดหก นะ เดี๋ยวดูตัวนี้ เก้าสิบจุดหกก็มันจะอยู่นะเอาคร่าวๆนะ นี่มันลดลงมาเห็นไหม เห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวจะกะให้ดูนะ เนี่ยลดประมาณประมาณสักสี่ สี่มิลนี่แหละ มาคร่าวๆ ให้มันลดฝั่งละสองมิลอ่ะ ห้ามิลก็ได้ รวมกันทั้งหมดอ่ะห้ามิลก็ได้สี่มิลสี่มิลห้ามิลฝั่งละสองมิลสองมิลสองมิล นะมันก็โอเคละ จากนั้นเราก็ เป็นต้นนี้จากนั้นเราก็ไปหล่อเรซิน ความผิดพลาดมันก็จะอยู่แค่เพราะมันมันมันเหลือข้างละสองมิลใช่ไหม ข้างละสองมิลอะ ความผิดพลาด ตีที่สองมิลนะ มันก็ยังเหลืออีกอีกข้างละมิล นะ โอเคนะ เนี่ย เอาแค่นั้นแล้วกัน เนี่ย ความผิดพลาดมันก็เหลือแค่นั้นแหละ ไม่ยาก โอเคนะครับเราไปหาทางมาดูครับ